Greeting everyone สวัสดีครับ พบกับผม APPTUNG Eater อีกครั้งนะครับ กับเกม The Forgotten Ones Part ที่ เก้า ซึ่งเป็น part สุดท้ายแล้วนะครับ <laughs> วู้ฮู้ yeah มาครบเซต โอเคครับสำหรับคราวนี้เราก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เราจะไปฆ่า Schienzel กันไป <laughs> ครับไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะ อืม กองศพเต็มไปหมดนะฮะ ไม่มีอะไรอื่นแล้วตอนนี้เป้าหมายของเราอย่างเดียวเลยคือฆ่า Schienzel ให้ได้นะ <laughs> เฮ้ย ใคร เฮ้ย นั่นมัน อ้าวกรีกรอเหรอ อ๋อ ฉันจำเพลงนี้ได้ อาจจะอาจจะกระตุกนิดนึงนะฮะ เฮ้ย อะไรอะ อุ้ย ยิงเลยยิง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 เฮ้ย กระสุนหมด กระสุนหมดอย่าพึ่งใจเย็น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 แน่เรียบร้อย อะไรบ่นอะไรบ่นอะไรชายเออชายเซลชันเซลอะไรเนี่ย เรียกผิดเรียกถูก <laughs> ไหน ไหนมามาเฮ้ยเดี๋ยวเข้าไปดูก่อนนะฮะเผื่อมีของ หึ มีอะไรจึ๊บ อ๋อ I feel so short under sofa ไม่ใช่ละ This feel too thin or มันเล็กเหลือเกินอะไรเนี่ย โอ้ช่างแม่งเถอะขี้เกียจอ่านแล้วครับ <laughs> พาสุดท้ายแล้ว แต่ว่าชายเซลเฮ้ยเจอแล้ว อืมอ้าวเรียบร้อยครับอือหือ Headshot Headshot ง่ายได้ ง่ายได้เหลือเกิน โอเค มา อ่านซะหน่อยแล้วกันนะ ชึบ เอ่อเอ็ดเวิร์ดนะครับมีเอ่อความตั้งใจตั้งใจของเขานั้นได้เปลี่ยนไปเขา เอ่อเขาได้ตามหาแม่ของเขา หลังจากที่ถูกเอาไปทำการทดลอง แล้วหลังจากนั้นเขาก็เอ่อ unstable หมายถึง หมายความว่าเหมือนกับ ควบคุมตัวเองไม่ได้อะไรทำนองนี้หรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะ แล้วก็ ฉันได้อะไรนะมอบหมายเอ่ออะไรนะความตั้งใจใหม่ให้กับเขานะครับแล้ว ในคืนนี้ในคืนนั้น เอ่อชายคนใหม่ก็ได้ถือกำเนิดขึ้น Thanks to the books ขอบคุณหนังสือเล่มนั้นก็คงเป็นหนังสือใน Necromancer ที่เราเก็บมาได้นะฮะ อืมแล้วไงต่อ ฆ่า Schienzel ได้เรียบร้อยรู้สึกว่าเราต้องออกไปจากที่นี่นะครับ อ่ากุญแจ อ้าวได้กุญแจรถแล้วฮะ ได้กุญแจรถแล้วฮะอืมไอ้เลวเว้ยเว้ยเลย อุ้ยกระสุนหมดไปแล้ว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  เราไปขับรถออกจากที่นี่กันนะครับวู้ part นี้แม่งจบโคตรไวไวไปเปล่าวะ <laughs> เราจะออกไปข้างนอกกันแล้วนะครับ มาเร็วสหาย เออ เดี๋ยวนะ มันมีทางอื่นให้ออกไปหรือเปล่า เช็คตรงยังเช็คตรงนั้นไม่ชัวร์เลย ลืมลืมลืมโทษทีโทษที อืม โอ้ เพลงก็บรรเลงต่อไปนะฮะ หึน้ำจิ้ม ไม่น่าจะมีแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นทางนี้แหละ อืม ไป โอเค เดี๋ยวเราเดินออกไปข้างนอกกันนะครับ เราจะไปขึ้นรถแล้วก็ออกไปจากที่นี่นะ เราก็เด็ดหัว Schienzel ได้เรียบร้อย <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวนะ ขอเข้าคลังแสงแป๊บ เปลี่ยนปืน อืม ไม่เอา เฮ้ย ไม่เอาค่ะ อืม เอานี่ก็ได้ โอเค มีทั้งสี่แม็กนะ ไป มันจบแล้วครับ รู้สึกว่ามันจะจบแล้ว นะ
Follow me.
โอเคครับ
Sure. Let's go.
เราบอกให้มันตามเรามาแล้วนะ อืม เดี๋ยวเราจะไปให้คน อ๋อ ตกใจ อีเวน เฮ้ย ตกใจ แม่ง เอาไป เราออกไปจากที่นี่กันดีกว่านะครับ
Let's get out of here. Hurry!
อุ้ยเชี่ย โอ้โห แม่งมากันเป็นร้อย อื้อหือ แม่งมากันเป็นร้อย สู้ สู้มัน สู้มันพวก สู้มัน เดี๋ยวเปลี่ยนแม็กแป๊บ อย่าเพิ่งตาย อื้อหือ เยอะมาก อุ้ย เยอะมาก เยอะมาก ยิงมัน ยิงมันพวก ยิงมัน อย่าเพิ่งตาย เออ ไป ไปเร็ว ไปเร็ว get to the surface ขึ้นไปที่พื้นเร็ว ไปแล้วครับ
Get to the car.
There's the car. Hurry!
Let's get away from this hellhole.
ไป คันไหนอ่ะ
There's the car. Hurry!
อ๋อ อ่ะ use the car
There's the car. Hurry!
เอาแล้วครับ เราได้รถแล้ว
Let's get out of here.
ไปแล้วครับ
Hurry!
เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ The Forgotten Ones ครับ ก็จบไปเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะ <laughs> ก็ต้อง เอ่อ กี่นาทีนั่นเองเนี่ย หกนาทีเองนะครับ เจ็ดนาทีกว่าๆ เจ็ดนาทีนะ หกนาทีกว่าๆ เจ็ดนาที ก็จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับ The Forgotten Ones นะครับ ก็ เอ่อ พูดตามตรงเลยว่าแม่งแปลผิด แปลถูก พูดผิด พูดถูกเยอะมากนะครับ <laughs> ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะ เพราะ เอ่อ ก็มือใหม่นะครับ แล้วก็ หวังว่าทุกคน ผู้ชมทุกท่านคงจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็เป็นเกมที่ดีอยู่นะสำหรับ Forgotten One เพลินๆดีเลยล่ะ สำหรับคนที่ชอบแนว Horror Shooting Survivor นะครับ ไม่ควรพลาดเลย ก็ สุดยอดครับ เล่นมา ตั้งเก้า part จะไม่มีวันลืมนะครับ เกมนี้ แต่เกมชื่อ Forgotten เพราะฉะนั้นเดี๋ยวกูก็ต้องลืมใช่ไหม <laughs> สนุกครับ สนุกใช้ได้เลย นะ เนื้อเรื่องก็ถือว่าทำออกมาได้ดี ภาพก็ อ่ะนะ อ่า ตักไอ้ Half-Life สองอ่ะ อืม โอเคครับ คงต้องจบกันแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้อาจจะสั้นไปสักหน่อย แต่ก็ นะ <laughs> ถ้าเกมมันจบแค่นี้เราก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้ว สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ ก็ฝากติดตามช anel ด้วยนะครับ ไปละ โชคดี
何気ない日常が、ああさよならを告げ、僕らのかけがえ。